อันนี้กำลังเข้าเขตบ้านไผ่นะครับผม ดูนะฮะ ทางเข้าบ้านไผ่นะผมมีด่านนะครับ ก็ เราต้องเลี่ยงนะครับหาที่ เลี่ยงจากด่านนะครับผม เพราะว่าท่อผมก็เป็นท่อผ่าหมงครับผมท่อชานสเก็ตนะครับ เราไม่เสี่ยงครับ เดี๋ยวหาที่ไปครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมืองอำเภอ บ้านไผ่นะผม ก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16:36 น.นะผม ก็พี่ฟิวกับจานบอยก็รออยู่ที่โรงงานพี่ฟิวนะผม ก็อีกระยะทางประมาณ 20 กิโลนะผมก็จะถึงนะผม เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ ถึงที่หมายนะผมอยู่ที่ แถวโรงงานพี่ฟิวนะผมอยู่ที่แถวไอ้ท่าพระนะผม ก็ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะผม มาซาเนี่ย หมดเลยเตี๋ย ครับ ของปอนอยู่ไสไปเนี่ย ขอไปหาปอนเตี๋ย
แล้วสิบอกปอนออกไป
มา
ตัดผม
โอเคโอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผม อ๋อบ้านโนบ้านสะอาด นี่เราอยู่แยกบ้านสะอาดนะครับผม ขาออกขอนแก่นนะ พี่ฟิวไปเซเว่นเนี่ยพี่ฟิวเรียบร้อยโอ้พุ่น ไปจอดอยู่นะ
เอาเนี่ย
แล้วอ้อมเนี่ย โอ้แดดส่องครั้งเลยว่ะหันหน้าใส่แดดครั้งว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.บ้านทุ่มนะผมกำลัง เติมน้ำมันนะผม ก่อนมาหน้านี้ผมก็เติมมา100 บาทนะผมอยู่ที่อำเภอกุดรังนะครับผม เดี๋ยวนี้จะเติมสัก60 บาทนะครับ ครับผม
เอามีกล้องหน้ารถให้เราเห็นด้วยอ่ะ
ครับผม สุดยอดครับผม ไปเข่งโซ่กันแป๊บนึง
ได้เลย อยู่ ลองลุก แอนบอกมู่รถผม
ตอนนี้ก็เดินทางต่อนะครับผม มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านฝางครับผม ตอนนี้อยู่ที่ บ้านฝางแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านฝางกำลังติดไฟแดงนะครับ ถุงมือขาดครับ นี่10 บาท ยานแล้วทิ้งไปเอาไว้เซ็ตรถต่อ อ๋อไฟแดงนะ <laughs> เอา โอ้
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
ตอนนี้เราก็มาหาซื้อกับข้าวนะครับผม เอาอย่างในห้อง
น้ำโค้กน้ำเปล่าเด้อ
น้ำเปล่าจักแพ็คหนึ่งก็พอแล้ว อยู่บ่แพ็คหนึ่ง
คิดว่า
แพ็คหนึ่งก็ได้หลายขวดดีเลยล่ะ
12 ขวด
พ่อน่ะ
ตัวตัดเด้อ โอ้ย
ครับ
ตัวตัดเด้อ เอาตัวตัดน้ำเด้อ
นี่ก็คือทีมงานของเรานะผมก็ มาอยู่สีลำครับวันนี้ มันขึ้นนั่งคือ เอาเซ่
เอาตัวตัดน้ำในเด้อสองอ่ะ
วันนี้เราเมนูอะไรครับพี่ฟิวคืนนี้
วันนี้ก็จะมีปลาเผาครับทำแป๊ะซะครับแป๊ะซะปลาเผา
อ๋อวันนี้นะ โอ้พอ
แล้วก็ส้มอัน ต้มยำไก่ใส่ซาครับ
ต้มยำ ฮะใส่ซาด้วยนะครับ
แม่นครับซาเตรียมไว้แล้วครับหน้ารถ
เตรียมพร้อมย่างดีนะครับวันนี้
รถทะเบียนครับ
มาแรงเนี่ยมวนแท้มาแรงเนี่ย
รถทะเบียน
นานๆเราจะได้เจอกันนะครับผม
อย่าว่ายกแพ็ค
บอจะมายกแพ็คเหรอ
เบาหวานจะขึ้น นี่หนูกินไม่ได้ไม่เอาเยอะ
ทางอีกซะทาง
ปวดบุ้ง เดี๋ยว พยานตัวนี้
มาครับนี่ สร้างกันสิว่า ควันมายันนี่
ท่านอยู่ยันเลยที่รอดด้วย
ตัวใครตัวมันครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเด่น
ข้างล่าง
ไม่ต้องนอนวันนี้สอดแจ้ง
ว่ากลางให้
แต่ว่ากลางอีหลานอนแต่อยู่นอนเลย
น้องนอน
เอายาแก้ปวดมากินบ่ล่ะ
มาอยู่พารากินแค่ เขาน่าจะให้ยามาอยู่หรอ
นี่เนี่ย ด้วยเนาะ
ปลาไหลตัวฮะเนียนเนี่ยโอเค
มัดปานนี่สมาสิไหล
แน่นะครับ
มาเข้า
ไปพูดอะไรไปพุทธวันกันเลย
ว่า โอเคนะเดี๋ยวรอพี่ฟิวกัน
เป็นไงปวดวะ
อันนี้ก็คือรถของผมเองนะครับตอนนี้ก็ยังรอ
โอ้ยไปสิผมทับข้อคนเลย
ผู้สาว ผู้สาว
ถ้างั้นในกล่องไม่เขียวเลย
เราอยู่ที่ภูตะวันแคมปิ้งนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็คือพวกเราเคยจัด meeting นะครับผม meeting คณะทัวริงขอนแก่นครั้งที่1นะครับ ทีมงานของพวกผมเองนะครับผมที่จัดตรงนี้นะครับผม ก็บรรยากาศถือว่า สวยงามนะครับผม ก็เวลาประมาณ จะทุ่มหนึ่งนะครับ กำลังบรรยากาศดีเลยนะครับสงบนะครับ ก็ดูค่าเข้านะครับไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ เราต้อง เช็คราคาก่อนนะครับ ก็มีซุ้มด้วยนะครับ มีห้องน้ำนะครับผมมีกับข้าวนะครับผมมีร้าน วิวตอนนี้คืองามแต่พี่ฟิว
ฮะ
วิวตอนนี้คืองามใช่ ตอนเรามามันแห้งเนาะมันช่วงอะไรนี่
ครับพ่อ
อ๋อครับผม ห้องน้ำถือว่าโอเคนะครับ ครับ สวยมากนะครับผม บรรยากาศดี นะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้แหละตรงนี้ปลั๊กไฟพอดีเลยเนี่ยปลั๊กไฟพอดีเลยเนี่ย ปลั๊กไฟพอดีเลย
แอปไป
ตรงนี้ก็คือ ตรงที่เราแคมปิ้งนะครับ meeting นะครับนี่ตรงนี้
ไม่เปิด
ฮะ
ไม่เปิด
เปิด
เปิดอ่ะ
เนี่ยเปิดแล้วนะ
กล้องหลังไง
ใช่
ไม่มีกล้องหน้าให้ดูใส่หน้าเนาะว่าหน้าแบบไหน
มันน่าจะโอ้วิวงามเถอะวะ
คุณอ่ะวิวมันก็สวยเขาดูให้มั้ง
มองนั่นคือฝนเถอะวะ
แพ้แล้วค่ะ
เอาอันนั้นคือไปจอดรถอยู่นั่นก็ได้ไปจอดหลังหมูตาย
เอา ป่าอีหล่าอย่าบอกดูว่าได้
เว้าดูบ่ได้เขาปวดแขว
เก็บคนเจ้าบาทก่อนเนี่ย
อร่อย
ค่าที่คนละ100นะครับผม ก็
ไปที่เดียวเลย
ถอนแขวสองเหลี่ยม หาจุดเด้อบัด
นี่พี่ใหญ่เรานะครับ วันนี้ทำอะไรครับพี่ฟิว
วันนี้ก็หลายๆอย่างอยู่ครับ
กางเต็นท์ก่อนคือบ่ให้คนมาส่ง
รอติดตามนะครับผมว่ากับข้าววันนี้คืออะไร
ดูครับ ดูครับ นี่ครับ สายแบกของแท้นะครับนี่
ตัวนี้เฮ็ดอิหยังแล้ว
เอามุม ความเตี้ยเลขอะไร
งานเขามีไฟปลั๊กไฟก็มี แต่ว่า
แต่ผมไม่ได้ใส่ไฟ
มันนะ
เต้นกลางที่หลังก็ได้เอานั่งปิกนิกก่อนเลยกลาง
นี่ครับ
มากลางข้างนอกไอ้ตัวกลางอ้อมข้างนอก
บรรยากาศโดยรวม
วิวพลัน
อยู่พันล้านตื่นเช้าตื่นเช้าแห้งงาม ตื่นเช้าพร้อมกับฝนตก
ยา
ยาว่า
เด้อ
ฝนตกกับเห็นหมอกนะ แต่ก็บ่ดี
เดี๋ยวพาไปหินช้างซี่อยู่ครู
สิพาไปยินราศีอยู่
ครู
ออกแต่ตีเลย
สิลากพ่วงนี่
สวย
สิไปเพิ่งไปหินช้างซี่ตอนเช้า
แม่นะครับเสา งามเลยล่ะเนาะ นี่ครับปลั๊กไฟเพิ่นก็มีให้บักอย่างดีเลยนะ นี่สามมุมเลย
มอก
เลือกเอา
มอก
มาบ้านขึ้นเสา
นี่ครับผม
มันเดี๋ยว มอกนะมันบ่เห็นดอกเนี่ย มันบ่เห็นมอกเราบ่เห็นมอกอ่ะ
หาตะไคร่มาไหม
ก็เหมือนแต่ว่า
หมดแสงนะครับ
หมดแสงแล้ว
เอาครับ
หาเจ้าของเขาตำง่วง
ดูบุน่ะ ไปใจดูน่ะ ชิมไหม
นะครับนี่คือโต๊ะนะครับผมก็มีโต๊ะให้เราด้วยนะครับผมโต๊ะทำกับข้าว ก็เฮากับเตรียมมาเนาะ
เอาไม่อีกแค่สองตัวไว้มันคนมาอะไรครับ
เดี๋ยวไปแบกโต๊ะ เตะโต๊ะเสียวะ บรรยากาศสวยมาก
นี่ส่งนี่ ส่งของกูอยู่ที่บ้าน ตัดแว่นเดียวอยู่ ใจมา
นี่เฮ็ดเจียวบ่
ขายตัวอีกอ่ะ
เครื่องตำครับเครื่องตำ มาทำนี่
อย่าไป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 
เอายัง
พี่ฟิวครับ เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดครับวันนี้
เมนู
แมนโดนเที่ยวครับ
โดนเที่ยวเนาะ
ครับ
เมนูของเราครับ
มีต้มไก่
กินเบื้องนี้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 นะ กินเบื้องนี้
เยอะเบื้องเนี่ย ครับครูมาครับ
นี่ครับ
รสหวานรับประทานง่าย
มากินลูกชิ้นเบื้องนี้
เอาพี่วุฒิไปอีนั่งเหรอ นี่เอาตัวนี้ออกแล้วนะ
มาแล้ว
นางเอกคอย
อ๋อสั่ง
ด่ากันทุกมือเลย
คือก็เหรอครับคือก็ครับจี
ก็มาแบบนี้ได้
นั่นเห็นบ่ มันจะแม่มันบ่ได้หนังสือแต่แล้วเนี่ย
ขอบคุณ
เดี๋ยวเรา
ขอบคุณ
รสชาติอูมามิป่ะเนี่ย รสชาติอูมาอุ้ย
ผมจะว่าเห็นแม่นว่า
มีคนเห็นมีคนเห็นมีคนเห็น
มุมเลยมุมเลย
งมเลย
เอาวะ
งาว
เอาตั้งไว้ตั้งกันได้